โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ มาเด้อ มาเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาไปตลาดมา เฮาเห็นปลานี่ครับ ปลากระเดิด พอดีมันตกอยู่ข้างทางครับ <laughs> เจ้าของบ่ได้ครับนี่ วันนี้ เป็นถุงเลยครับนี่ครับ ตัดหัวตัดหยังให้อย่างดีครับวันนี้ หมาน หมานปากเลยครับ ลาบปากเลยครับนี่ แล้วสิมาทอดครับ เห็นบ่ครับนี่
เอา เออ ยืนนั่นมา เอาอย่างเอา
นี่ครับ ใส่น้ำมันครับ นี่ครับ ทอดหลังบ้านเลยครับนี่ นี่ครับ ลาบปากเลยนี่
เขาสิมาตามเลย มาเจออะไรเขาถ่ายคลิป
บ่ได้มักให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ จักของบ่ได้ครับ วันนี้ขี่ไปหมานคักตัวนี้
เอาน้ำมันฮ้อนดีกว่า
ปลากระดีครับ ปลากระดี นี่หัวไข่เลยเนาะนี่ครับ ไข่ ไข่มัน
ลาบปาก ลาบปากครับ
ลาบปากครับ สุดยอดเลยครับ
เอ้ย
นี่ว่าครับ คนทอดก็ยังเจ็บไปได้ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่ บาดแผลจะไม่มี
ไปวัดถนนมา
โอเค สต็อปไปก่อนนี่ นี่แหละครับ หมานครับพี่น้อง ปลามันกรอบๆ ครับ ขี่รถไปซื่อๆ เลย โอ้ หมานคัก หมานแน่มัน
น้ำท่วมพอดี แล้วพอดีฝนตกครับ
ฝนตกครับ ฝนตกสามมื้อมาแล้วครับ
เขาเลยขาย
เขาสิลังไปขายนั่นสิตกแล้วครับบัดนี้ อันนี้ขี่ไป โอ้ เห็นพอดีเลย จ๊ะเอ๋เลยครับ นึกว่าแต่มันเน่าแล้ว เอามาเปิดมันก็ยังมีดีอยู่ เขาตัดหัวตัดหยังให้อย่างดีเลยครับ โอเคครับ นี่ถ้าสุกแล้วสิมาให้เบิ่งเด้อครับนี่
หรือไปแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวแล้วครับนี่ จานแรกครับนี่
จานแรกครับ กรอบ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 
สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับ
เข้าบรรยากาศพอดีครับผม โอ้โห ฝนตกบัดนี้
ตกความครับนี่ ครับ อันนี้จานที่สองครับนี่ อันนี้ก็สามรอบแล้วครับนี่ นะครับ ปล่อยทิ้งไว้แล้วครับ
เชฟเปาครับผม เชฟเปา
โอเคครับ
ดูหน้าเชฟครับผม
สุดยอดครับ แซ่บ
บรรยากาศได้ด้วยครับ บรรยากาศ บรรยากาศห้องเช่านะครับผม
สุดยอด สุดยอด มากๆ ครับ โอเคครับ จวดจวด ทำนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ